ก๊อฟอยากเล่นครับสำหรับน้องนัดกันน้องตูน <laughs> ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นเกมอักษรคำตอบกันนะฮะเดี๋ยวเรามาหาเวลาเริ่มต้นกันก่อน มา30วิหรือเปล่าไม่รู้มาโอเค เอาวันนี้นะโอเค และนี่คือเวลาเริ่มต้นฮะหนึ่งโอเคมาเปิดชุบก่อนนะใครจะเริ่มก่อน โอ้ยน้องตูนได้เริ่มก่อน หมวดนี้เป็นหมวดเอาคำกริยาบ้างเอาพยางค์เดียว
โหกิริยา
เป็น ใช่อะไรที่เป็นการเคลื่อนไหวได้หมดเลยเอาหนึ่งพยางค์นะ มาสู้ๆทุกคนเริ่มที่น้องตูน พร้อมแล้วไปละ
ตายฮะ
อะไรก็ได้ที่เป็นการเคลื่อนไหวได้หมดเลยหนึ่งพยางค์
โอ้ย คาน
คานถูกครับน้อง
กิ้ง
กิ้งถูกครับน้องตูนแล้ว
อืม เดิน
เดินถูกครับ น้องนัทครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไง
นอน
นอนถูกครับน้องตูน
ลุก
ลุกถูกครับน้องนัท
อืม
อะไรก็ได้เคลื่อนไหวได้หมดเลยหนึ่งพยางค์ เอาแล้วไงเริ่มแล้วเริ่มงง
เคลื่อนไหวเหรอ
เคลื่อนไหวอะไรก็ได้ที่มันการเคลื่อนไหวเป็นกริยาหมดเลยหนึ่งพยางค์
มองได้ไหม
มองได้มองถูกครับน้องตูนครับ น้องตูนแล้วตาน้องตูน
เอ่ม
เดี๋ยวไหมลูก
อยู่ไหนวะ
ยากอะ
เอาแล้วไง
หวี
หวีให้ครับโอเคไป น้องนัทครับ
วิ่งวิ่ง
วิ่งถูกครับน้องตูน เวลาไม่อยู่เวลาไม่อยู่ พยางค์เดียวนะ
ต่อย
ต่อยได้ครับน้องนัท
อมได้ไหม
ผมได้ถูกถ้าเป็นกริยาเหมือนกันได้หมดน้องตูน
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
โอ้ยไม่ได้เอาไปแล้วนี่หว่า
ระวังอักษร
ยก
ยกถูกครับ น้องนัทครับ
แบก
แบกได้ครับ
โอ้ย
น้องตูน น้องตูน <laughs> น้องนัทหายเลย น้องตูนตอนนี้ตาน้องตูนอยู่นะ
อ๋อเอาไปแล้วใช่ไหม
เวลาครึ่งทางแล้วฮะตอนนี้
อืม ไปแล้ว อื
ได้ไหมได้ไหม
ม
ยัง
ชกได้ไหม
ฉกได้ครับน้องนัทครับ
งอนได้ปะ
ฮะงอนได้ครับงอนครับมา ต่อฮะน้องตูนเวลาใกล้หมดแล้ว
เอา MG ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รักได้ปะ
รักไม่ได้ครับรักไม่ให้ครับ หนูหมดเวลาพอดีครับน้องนัทชนะค่ะ
เล่นอะไรอย่างเดียววะ
ลอลิง
ลิง